สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยุทธ JO2 official นะครับ มาเบิ่งเด็กๆเบื้องต้นการขึ้นหายใจด้านข้างนะครับ ตั้งยืนลูก ตั้งยืนยืน ยืนแล้วก้มหน้า ยืนแล้วก้มหน้าลงก้มเฉยๆ เนี่ย ยืนแล้วก้มหน้าลง เหมือนพี่อ่ะ เอียงขึ้นไปเลย อย่าแอนหน้า อย่าแอนหน้า เอียงข้างลูกเอียงข้างอย่าแอนหน้า คางชิดหน้าอก ปล่อยให้เข้าไปเลยเดี๋ยวเอาออกทีเดียวเอาออกทีเดียว ตามหัวไหล่ลง วางให้สุดแขนหน่อยสูงสูงสูง สูงสูง สูงสูง อ๊บ จับจังหวะให้ได้จับจังหวะให้ได้ก่อน จับจังหวะให้ได้ จังหวะหายใจกับจังหวะดึงแขนแต่ละสโตรกนะ จังหวะดึงแขนแต่ละสโตรกอ่ะ จับจังหวะให้ได้ เหมือนตอนที่เขาเป่าลมนั่นแหละ เหมือนตอนที่เขาปั๊มน้ำน่ะ ทำช้าๆก่อนลูกทำช้าๆก่อนปึ๊บเอียงสูงหน่อยพี่ ไป ยืนยืนยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเท้าชิดเลย <laughs> เท้าชิดเลยอ๊บ อย่าล่ำไทยหลายอย่าล่ำไทยหลาย <laughs> มองหลังคาเลย พลิกหน้าขึ้นสูงอีก พลิกหน้าขึ้นสูงอีกนี่พลิกขึ้นสูงอีก พี่สูงสูงมองหลังคาเลย เอาอย่าลืม ดึงไหม อ๊บ มองขึ้นไปเลยบนหลังคาเลยนุ่น เอียงหน้าขึ้นไปหลังคาเลย นั่นแหละพลิกหน้าขึ้นสูง หัวไหล่หัวไหล่ แบหัวไหล่ออก แบหัวไหล่ออกด้วย วางแขนเร็วขึ้น วางแขนเร็วขึ้น ฮึบ ดึงน้ำเร็ว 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 อึ๊บ ไปไหน เมื่อยข้อปะ ฮะ เมื่อยข้อปะ ตังไปไหนตัง น้ำเข้าบ่ลูก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ